สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องจ้าลูกชายยังนอนบ่ตื่นอยู่พี่น้องโอ้ยยังนอนจุ้ยเซยพ่อกับแม่เฮ็ดงานแล้วแล้วยังบ่ทันได้แลงยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ยังนอนจุ้ยเซยอยู่ยังบ่ทันได้ตื่นอยู่นี่ก็บ่นอนเฮานอนควงเพราะว่าเฮาทอดหมูพี่น้องจ้าเฮาสิผัดกะเพราหมูกรอบอีกแล้วจ้าเฮาสิผัดกะเพราหมูกรอบผักคะน้าพี่น้องจ้าใส่ผักคะน้าค่ะผักคะน้าเฮานั่นอันนี้ยอดเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ยโพดโพเพราะว่ามื้อนั้นก็ยอดเดียวก็ยอดบักใหญ่หนึ่งเฮาสิผัดพี่น้องผัดคะน้าใส่หมูกรอบแล้วก็จะผัดผักบุ้งด้วยจ้าพี่น้องหมูเฮาก็เฮ็ดอ่าเฮาก็สิอันเตรียมไว้อันเฉพาะกินเที่ยงนำเนาะเฮาก็สิผัดแต่ยามเช้าแล้วก็กินแล้วจนฮอดเที่ยงเนาะเพราะว่าเฮาสิลงเฮ็ดงานเฮาก็เลยอันอันน่ะเตรียมไว้เฮ็ดกินอันน่ะเผื่อไว้พี่น้องจ๋าสุกไปแล้วสองตอนพี่น้องเอ้ยสุกไปแล้วสองตอนเฮาก็สิได้หั่นผักบุ้งอ่าผักบุ้งว่าซั่นผักคะน้าไว้พี่น้องเพราะว่าลูกชายเฮายังบ่ทันได้ตื่นเฮาเฮ็ดงานแล้วแล้วลูกชายยังบ่ทันได้ตื่นเพราะว่าพ่อน้องแทนเพราะว่าลำมันน่ะมันยังอ่อนอยู่นะลำมันนี่ยังอ่อนหั่นเอาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยประหยัดบ่มันเพราะว่ามันของแทนเพิ่นปัดหาเช้ากินแต่ตอนมันเออตอนอันอันนี้ลำมันเพราะว่าลำมันหวานเนาะประมาณสี่ห้ายอดพู้นแหละพี่น้องสี่ห้ายอดก็สี่ห้ายอดเฮาก็เฮ็ดไปกินแล้วสี่ห้ายอดก็ประมาณซาวห้าบาทเสียดายของเนาะพี่น้องซื้อเป็นเงินเป็นคำพอพ่อเพิ่นก็เพราะว่าพ่อเพิ่นก็มักแบบมักแบบของผัดของทอดหั้นนะพี่น้องเพราะว่าบ่อนเฮานี่มันบ่มีทางหากับข้าวหั้นนะถ้ามีบ่อนหาเฮาก็สิได้พอหาแบบประหยัดขึ้นหั้นนะอันนี้มันบ่มีทางหาเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นป่าแบบอืมป่าแม่แม่แทนก็บอกบ่ถูกนี่แหละพี่น้อง เอาพริกลงไปอีกแล้วพี่น้อง เอาพริกลงไปแล้วน้ำมันบ่พอ เทน้ำมันลงไปเพิ่มก่อน พี่น้องเอ๋ย โอ้ย เหียนำ ลูกชายกับป่านนี้ยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ลูกชายก็ได้ ว้ายเต็มกระทะเลยพี่น้อง หมูสี่ตอนเนาะ รสดีลงไป ใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ บ่แม่นผงนัวเลยเนาะพี่น้อง รอเบิ่งรอส้มตอนกินพี่น้องลูกชายก็ยังทันได้ตื่นอยู่ เราเบิ่งรอส้มตอนกินพี่น้องว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดพี่น้อง เอ้ยยังบ่ตื่นเนาะแม่จนเฮ็ดหยังแล้วเลย ผู้ อ่ะลูกนะแม่ลูก พ่อมาพ่อปะปลุก บ่หามบ่กินข้าวบ่ลูกมาเด้อกินข้าวเด้อ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวกะเพราหมูกรอบ อื้อหือ
ไข่เพิ่มนะ
รถดูด
เดี๋ยวหลุดดูดอยู่ใช่ดิ ไว้เว่า
บ่นอน
เที่ยงหลุดง่าย
บ่นอนกับบ่ทันได้มื้อซ้ำสบายดีอีกรอบพี่น้องจ้า อ้าว อ้าวไม่ เอาแม่น้ำตาลใส่ อืมหัวแม่นอนตื่นช่วย หัวแม่นอนช่วย
ไม่ให้
หืม มาให้มันกินตัวได้ลูก
ให้
กินไข่นี่ กินตัวนี้บ่
หอนุ
มันเย็นหรือมันร้อน หืมมันร้อนหรือมันเย็น
มันเย็น มันหอด
ลูกชายนอนหอกระตื่นทุญาปะลุง
มันเย็น
สบายดีปะลุง
มันหอด
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงว้ายังหาวอยู่ เออปะลุงกินข้าวน้ำได้ไหมลูก เออปะลุงกินข้าวน้ำได้ไหม กินบ่ กินบ่ไข่ดาว บ่อาจจะเจ็บยังสะ
ก็มีขนมอยู่ หลังตู้เย็น มึงจะกินบ่ ให้แม่มึงเอาปอออกไปหา
อยากกิน อืมตุกิน
อันนี้มีตู้เย็นนะลูก
ตุกิน
ไอพอว่าคือตัว
อืม ไป
เอาลูกวะ พอคือตัวแม่วะ นี่ อ้าว เอามา หมดอย่างขากล้องขาไฟเลย มาไว้ อืม
เมื่อไรน้ำปลา
อืม
หืม
น้ำปลา
ปลาใจนะเมื่อแล้ว
ขอโทษด้วยจ้าขอเฮ็ดขอโทษขอบ่เคยใส่น้ำปลา
มันใจยังจ้ะ
น้ำมันหอย
อืม
เดบี
เรื่องมันนะ
แม่บัว
ทาง
ในถั่ว
เขาให้ในครัว
อืม
อ้า มันบ่แห้ง
บ่ให้ไม่ให้ไม่ให้
มันบ่แซ่บตากินไอติม เอารถไอติมมา
โง่หายอ่ะ
หืม เวลาชื่อได้จ้ะ แต่หนานี่อย่าพัดเลยนะ
บ่พลาดบ่ได้เพราะตัวเองเพราะแห้งก็กินหลายกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย
บอกกิน
บ่กินบ่ มากินนี่ค่ะมามาเอาไว้ บ่เอาเอากินนี่ค่ะ กินบ่ไข่ต้มแม่แกไข่ต้ม บ่ลูก หึ อืม หำ
นะ จะเอาตัวนี้เฮา
อย่าบังกล้องแม่เชื่อ
อ่า
หันเด้อนะ
ได้แม่